หลังจากแห่เสร็จแล้วตอนนี้เจ้ามาล่ำถวายหลวงปู่ครับ ยังมีบ้านโคกหมู่หนึ่งบ้านโคกหมู่เจ็ด แล้วก็บ้านโพหมู่สองครับ วันนี้มีการประกวด อ่าประกวดนะครับประกวดนางรำ นี่เป็นเครื่องเสียงครับ ตอนนี้กำลังรำถวายหลวงปู่ครับ
ครับ ล่ำถวายปูนะครับประคมแล้วครับนะครับ พักนะครับฟังการการเกณฑ์นะครับของคณะกรรมการก่อนไปมวนต่อนะครับเนาะขอพัก แป๊บหนึ่งนะครับไปมวนต่อครับ ฟังคณะกรรมการการเกณฑ์ขบวนก่อนนะครับ นะครับดนตรีครับ ครับดนตรียุทธครับครับขอเวลาแป๊บเดียวครับ คอยไปเล่นต่อนะครับ วันนี้นะครับก็ถือว่านะครับ ข้อมวลน้ำกันนะครับสนุกสนานเพราะว่า บุญ บั้งไฟบุญประเพณีของพี่น้องชาวบ้านโพพี่น้องชาวบ้านโคกคือ
หลังจากหลังจากรำถวายหลวงปู่แล้วบัดนี้
เป็นบุญบั้งไฟถวายหลวงปู่ครับ
เพิ่นก็มีการช่วงเต้นของยานี่รำยาเป็น
แรก สามคำเดือนหกของทุกปีนะครับ
ประกวดมาพร้อมครับประกวด
เป็นมือโฮมนะครับเป็นมือโฮม
อ่านางรำครับ
สำหรับปีนี้นะครับมีขบวนนะครับที่มารับถวายปูนะครับมีสามขบวนครับประกอบไปด้วยขบวน ของเทศบาลตำบลบ้านโคกนะครับ ขบวนหมู่ที่หนึ่งนะครับบ้านโคกหมู่ที่แล้วก็บ้านโพหมู่ที่สองนะครับมีสามขบวนนะครับคณะกรรมการนะครับตัดสิน
ครับถ้า ถ้ามาแล้วก็เข้ามาแล้วครับว่าทั้งผู้ใหญ่น้อมเพิ่นก็หาครับอ่าเพิ่นยังมาเปิดแล้วอย่าเฝ้าหนี้จากกันครับเพราะว่าบุญมันพ่อในละปีคือคือหลังจากบุญแล้วเนี่ยเฮาก็สิลงไห้ลงหน้าเนาะครับเนาะแต่ว่าเห็นใจครับเห็นใจ
ตอนนี้เพิ่นก็กำลังจะประกาศ รางวัลนะครับประกาศอ่าขบวนแห่
เห็นใจมองใดครับผู้วานเข่าน้ำท่วมอย่างมันเนาครับผิดกันเบิดบ้านหมู่บ้านนี้ครับผัวก็ไปเต็งเข่าเต็งน้ำออกจากหน้าว่าเขาเขาน้ำท่วมบ่ซั่นครับก็ไปยังครับเพราะว่าน้ำมันมาปีละครั้งเนาะมันมาบุญบั้งไฟวันโพนี่เห็นจังได๋ก็อย่าขอร้องเมื่อบุญมันโพอย่าไปว่านเข่าไว้ก่อนเพราะว่าฝนมันสิตกครับครับให้เข้าใจนะครับรางวัลต่างๆครับทางผู้ใหญ่น้อมเพิ่นก็ย่อเพิ่นบอกว่าอย่าเฝ้า
ก็มีหมู่หนึ่ง มันพวกหมู่หนึ่งมันพวกหมู่เจ็ดนะครับ แล้วก็บ้านโพหมู่สอง
นั่นเด้อว่าซั่นครับขอขออนุญาตครับผมก็ขอจับไม้ไว้ก่อนนะครับ ครับไปเทศบาลครับคุณน้ำทิพย์ครับน้ำทิพย์บุญญาล่างกับคนมันโพของเขาเนี่ยนะครับจะว่า เห็นงานได้นั่นนะครับคนเกิดอยู่บ้านโพของเขาครับไปอยู่ไสก็ดีๆเมื่อน้องครับบวนมันบ่ได้ย่องครับบ่ได้ย่องผมก็เกิดอยู่บ้านโพนะครับแต่ว่า
ครับพี่น้องที่เคารพนะครับ บุญบั้งไฟบ้านโพธิ์เขาถือว่าเกือบสีจบแล้วนะครับจบหนึ่งหมายถึงว่าสีแล้วสีแล้วในการกระบวนต่างๆอย่างสีแล้วล่ะแต่ว่า อยู่ในขั้นตอนของคณะกรรมการท่านผู้ใหญ่บ้านนอกเพิ่นก็ประกาศแล้วว่า ทั้งหมดนี่ บ่มีผู้ใดเกินกันคือสิให้รางวัลไปทุกขบวนนะครับนี่คือ เสียงจากคณะกรรมการบ้านโพธิ์นะครับว่าสิให้เสมอกันไป
ครับเอามาว่ากันบอกย่อเลย
ครับช่วงที่รอเวลาประกาศ
ย่อเลย
ช่วงรอเวลาประกาศนะครับ
ยาวยาวต่อโอ้โทษโทษโทษครับผู้ใหญ่นอกมาพอดีครับ
ว่าใครจะได้ ขบวนไทยได้ที่หนึ่งที่สองที่สามครับตอนนี้ให้เจ้าได้ให้
ครับ
ให้ยาวกันครับ
ครับ ขอโทษนะครับคุณขัดแน่นอยนะครับนะครับ เอาละครับคณะกรรมการนะครับตามที่ ตั้งใจตั้งไว้ครับตามจุดต่างๆ ให้คะแนนขึ้นมานะครับ ครับเป็น ไอ นะครับมีสามรางวัลแล้วก็รางวัลส้มเส้ยรางวัลหนึ่งนะครับครับอ่าก่อนจะพอรางวัลที่หนึ่งอ่ะ นะครับเป็นนะครับอ่า หมูเก็บครับได้รางวัลส้มเส้ยครับสองพันบาทนะครับ ครับ อ่า พ่อใหญ่บุญมีมอบมอบให้คุณแม่พยาบาลเลยครับ
ครับ ขบวนแห่ อ่าอันดับสามนะครับ มีสามหมู่ตอนนี้หมู่เจ็ดได้อันดับสามครับ
ต่อไปครับเทศบาลนะครับเทศบาลตำบลโคกครับ ได้รับรางวัล สามพัน บาทนะครับเทศบาล ขอเชิญเดี๋ยวยังมาเทศบาลเดี๋ยวว่าไปเพิ่น ผู้ใหญ่รัตตาครับว่าไปเทศบาล อ่านะครับอ่าเป็นรางวัลปลอบใจนะครับ สามพัน บาทนะครับ ต่อมาครับ ท่านรองนะครับ รองประธานนะครับรองประธานบุพินพลดอนครับมอบให้หมู่หนึ่งนะครับ สามพัน บาทนะครับ หมู่หนึ่งครับอ่า ลุกสนวาน มวลน้ำกันนะครับกับเฮ็ดนี่บุญบ้านเฮาถึงรางวัลนี่จะบ่หลายแต่ว่าเฮากับมาล่ำถวายปูนะครับคือว่าปีนี้นะครับอ่านะครับ อ่าหน้าขายน้ำซีโต นะครับหน้าขายน้ำซีโต ต้นปี ผลอ่าอ่า ดีเล็กหน่อยกลางปีดีหลาย
จบแล้วแล้ว
ปลายปียังดีนะครับปีนี้ เกณฑ์ทหารนี่จะได้เก้าส่วนเสียส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะลงไห้ลงหน้าปีนี้เท่ากับมีบังไฟ ดอกไม้ธูปเทียนมาเข้ามาลงปูเพราะว่าให้ลูกหลานเฮาอยู่ดีไม่แห้งเฮ็ดหน้ากันได้หลายๆให้อยู่ได้กินทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกฝ่ายนะครับที่มาร่วมงานของท่านครับ
สรุปแล้วรางวัลอ่า รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามมีครับมื้อนี้เป็นการร่วมใจกัน เป็นการร่วมใจกันสามัคคีกันนะครับ
โอกาสหน้านะครับปีหน้านะครับ
สองหมู่ใน
เราคงจะร่วมกัน
มันโพมันโพร่วมกันนะครับเลย
แห้มสามคำเดือนหกทุกปีนะครับฉะนั้นก็ขอขอบคุณพี่น้องท่านครับก็
ได้รางวัล คือว่าได้ที่หนึ่งทุกคนครับ
ขอทุกท่านขอมีความสุขความเจริญครับขอสวัสดีนะครับ
ครับสำหรับปีนี้เนาะรางวัลยังน้อยอยู่ครับปีหน้าเดี๋ยวผมให้รางวัลพิเศษครับ ขอเสียงนะครับ อยากได้รางวัลพิเศษครับเดี๋ยวผมจะจัดเครื่องเสียงมาอีก ครับปีนี้ผมบอกมากกันถือว่า
ช่วงนี้ก็รอหมอลำกันนะครับ จะร่วม เป็นบรรยากาศอ่าอยู่ในวัดครับ
ขอเสียงคนมักมวนได้เร็ว โอ้อยู่น้ำกันจนฮอดวินาทีสุดท้ายเด้อพี่น้องก็จะหนีผากันไปมื้อนี้ มวนซวนน้ำกันไปเรื่อยๆกันแล้วกันเนาะยกแรกแหกหมานขึ้นหันในใส่ใหญ่ขึ้นยกหน้าที่ซาซา ความสุขความเสี
สกล พิเศษสำหรับผู้ที่ขอมาตั้งแต่ตั้งเวทีหุ่นไม่อ่อนไฟพะนะช่วงนี้สโลว์สองนี้เราที่เบียร์สักกันเด้อผู้บ่าวผู้สาวเด้อ เดี๋ยวบทเพลงนี้ก็ก็สิโซ่ว่องให้พี่น้องเขาในมวลได้ซื้อกัน
เป็นบรรยากาศ ช่วงที่รอวงดนตรีกันนะครับ
เร็วๆโอ้ยมือเจ้าผู้งามเลยครับผม ว่าเจ้ากระเดมาทำไมอันนี้แหม่ มือนั่นคนกระค่าไม่อยู่เนาะเห็นว่ากระได เงินกี่ตมเอาคือเก่า ขอบคุณครับ ย้อนว่า แพ้ จากย้อนว่าแพ้หลายแต่อาจสิบ่แม่นอาย ที่พาเจ้าไปฮอดฝั่ง อาจสิเป็นเขาผู้ครองไออาจสิยอมเป็นผู้พ่ายถึงต้องเสียใจ
บรรยากาศในเต้นครับ
ยอมได้เพื่อคนที่อายฮัก เคยหัก น้องสำใด อายบอกจากใจว่าหักเธอเก่าแต่น้องเลือกเขาคนเก่าต้องยอมจากไป โศกไม่บ่อาจขวางตา ถูดวงบ่อาจไปขวางใจ มีทางให้ฟื้นตัวใหญ่
เป็นบรรยากาศนานครับตอนนี้หมอลำยังไม่ขึ้น
เก่า เขา ใจอิสระบ่ลืมบ่รักเอาไว้ อายเข้าใจทางน้องเลือกยางถึงน้ำตาพัง บ่เป็นหยังอายสิรักเอา หักน้องสำได้ แค่ไม่อ่อยฟ้า ก็พอ ให้เป็นตัว ลาให้ฮักของเจ้าสมหวัง ยอมเป็นผู้แพ้ ถึงสิถือไฟเสริมกะสร้างเจ็บเพื่อน้องนาง เป็นหยังอายเสียบ่ได้ ให้น้องไปดีให้น้องไปมีความสุขขอบคุณครับสวัสดีครับผม
อันนี้ อันนี้น้องไส้ครับน้องไส้
ใส่อิสระถึงอายเป็นทุกข์สำใด กสิโอเอาจบไปนี่จะใส่ใส่อิสระวันโซวงเนาะ พรส่งท้ายคนที่อายหัก ให้น้องโชคดีกับเขา จากใจ เพื่อนที่เราของไม้ อ่อยไป คือซื้อเพื่อนบ่ถือกันนี่ อ่ะคือเอาได้คุณพี่เด้อคือสักวันก็ได้ มือนี้อยู่น้ำกันเบิดมือจบไปนี่ใส่ใส่อิสระแล้วก็สู้วงน้อยจานนอ ไฟมักอิสระของเฮารอสักครู่กันแล้วกันครับผม ม้วนแท้มื้อนี้ม้วนแท้ กี่ตบหน้าเวที สายปีสายใจพี่สิขอนอนเต็มเด้ออันนี้เต้นให้ได้แม่เด้อ
วัยรุ่นบ้านเฮา ทั้งวัยรุ่นเฒ่าทั้งวัยรุ่นแท้ๆครับ
เฮ้ย บ่ลืมบ่รักเจ้าไว้ อ เข้าใจทางน้องเลือกอย่างถึงน้ำตาพัง บอกเป็นยังอายสิรับเอา
ครับสีสันครับสีสันบนไฟ
หักน้องสำไร เป็นแค่ไม่อ่อยไฟ กับบ่ ได้เป็นตัวลา ให้หักของเจ้าสูงหวัง ยอมเป็นงูแพ้ ถึงสิถือไฟสูงกะสร้าง เจ็บเพื่อน้องนาง เป็นยังไงสีบ่ได้ ยอมเป็นงูแพ้ถึงจะถือไฟสู
ครับวัยรุ่นบ้านโคบ้านโคมีซ้ำนี่แหละครับ
งกะสร้าง
อันนี้รุ่นใหญ่แล้วครับ
เจ็บเพื่อน้องนาง
อันนี้วัยรุ่นรุ่นใหญ่แล้วครับ
เป็นยังไง
รวมถึงคนไทยนำ
สี บ่ได้ เจ็บเพื่อน้องนาง สุดท้ายไอ้ก็เวบ่ได้
บุญบั้งไฟครับมวนมวนครับ
ขอเสียงผู้มาฟังลำเนี่ย จะสองก่อนสักกันเนาะพี่น้องเนาะจะคอยพบพอกันในรอบรอบนี้จะให้สองก่อนก่อนก็แล้วกัน
มื้อนี้หมอลำมาคันบ่สอด
แล้วก็พบพอกับรอบเรียกกันกับพี่น้องที่นั่งแซ่จากกุหลาบแดง
คันบ่มองบ่สอดแจ้ง คือบ่สอดแจ้งหรือบ่มองบ่รู้ครับ
อิสระกับแสดงกันในช่วงนี้เดี๋ยวโตควันกันแล้วกันพี่น้องเนาะ เยอะ เยอะ เอ้า กุหลาบแดง กำลัง กำลังมาที่ไอ้ ส่ง
ครับน้องไส้น้องไส้ครับ
อย่ามองเนี่ยเธอด
น้องไส้มันูบ่
กับเรื่องความอยากไปจะได้มาสู่ มีของฝากให้เจ้า
อันนี้อันนี้น้องไส้กันครับ
มีของฝากให้เจ้าจากเมื่อกับนั้นไป
น้องฮัก
เมื่อไอ้ นั้นโอนส่งด้วย อย่ารอ สาย เอาเจ้าเจ้า เฮ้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  ยกแรกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วพี่น้องเนาะเจ๊เจ๊ มาเลย ไปแต่ลิโพอยู่มาเศร้า สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันบอกเธอ จากใจดวงนี้ที่มัน ละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ
มื้อนี้หมอลำมาสอดแจ้งครับ
เพื่อเป็นที่ใส่ดาวเรา ฝากไปกระซิบหัวใจ เบาเบา เอ้ยยามเศร้ามันก็ผ่อนคลาย เอาฟอนนะพี่น้องฟอนเด้อ เฮ้เฮ้เฮ้ ในวันที่ละสิบสี่กุมภาพันธ์กำลังยืนใช้ไปถือดอกไม้มาเสียจังเพิ่งลากเอาดังกันเคยเอาดูกันเราที่รักนั่งกันเลยหรือว่าเริ่มระวังทางจะเริ่มพบพ่อวันอันแดง
สาวงามบ้านโคครับสาวงามบ้านโคบ้านโพ
หัวใจที่มอบให้นางกุหลาบสีแดงวันละวันเดือดหัก ดวงจิตของพี่สบายอ่ะดวงจิตของพี่สบายเป็นกระต่ายไม้ฉันก็ยอมสอพระใดสิล้นเมื่อใดสิพ้นดองจากฝนฟ้าอาตายยังปรารถนาอาตายก็ยังปรารถนาว่าเสจังยา จะลุกลุงฟื้นขอบคุณครับในสิ่งที่ดีขอก็ต่อไปแม้มันจะไม่พ้นสิ่งความรัก ไปครับโชว์สวยๆจากทีมงานน้องไอเดนเซอร์ขาวขาวๆหุ่นเซ็กซี่เซ็กซี่ไปซี่ที่บ้าน อาช่วงนี้พ่อๆครับนางเอกประจำทีมงานของห้องมูนิกันแล้วกันเนาะพาพี่น้องเข้ามอเตอร์เซิร์นเอาความสุขความเสียงผลงานเพลงสากลกันแล้วกัน